ครับมาต่อกันนะครับกิจกรรมงานบุญวัดภาวนาเกาลูนนะครับก็จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา พิธีกรรมในภาคเช้าครับตามเวลาท้องถิ่น คณะสงฆ์และสาธุชนร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร ปฏิบัติธรรม สาธุชนกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวในครั้งนี้คือคุณสมฤดีการสาร คุณสวัยเสียนนอก คุณอยู่ก้าเฮ ต่อด้วยพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีนะครับ โดยมีคุณวราลักษณ์เจริญผลท่านประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถานำคณะสงฆ์ให้พร จากนั้นสาธุชนร่วมกันตักบาตรเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงามครับ และก็น้อมถวายภัตตาหารอันประณีตแด่คณะสงฆ์หลังจากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่างประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยมีท่านประธานนำกล่าวคือคุณวิกกี้อึม คุณวันเพ็ญธำรงพรสวัสดิ์ คุณปัดกิจเจ้ง พิธีถวายกองบุญยานพาหนะนะครับ ประธานคือคุณลำพรวน พุทธรัตน์ คุณเพลินจิต อึมคูณศรี และคุณแจ่งสร้าง พิธีถวายกองบุญยารักษาโรคประธานคือคุณสำรวยเจตจันทร์ คุณสะอาดชายขุนทศ คุณเอสเธอร์ซิล พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานคือคุณสุภาพรหยิม คุณฉันก้าโป และคุณสมจิตวงสืบ จากนั้นนะครับคุณเอสเธอร์ซิลและคณะได้น้อมถวายปัจจัยสร้างวัดแด่คณะสงฆ์ต่อด้วยพิธีมอบดวงแก้วเดือนเกิด จากนั้นท่านประธานสงฆ์คือพระอาจารย์พระมหาภูริวัฒน์ชาณวิโชครับได้กล่าวสัมโมทนียกถานำคณะสงฆ์ให้พร สาธุชนน้อมถวายภัตตาหารอันประณีตแด่คณะสงฆ์ครับ ส่วนในภาคบ่ายครับสาธุชนทุกท่านร่วมกันประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นสวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกาย สวดมนต์บทธรรมจักรกับภวัตนสูตร และก็ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ต่อด้วยการสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์สรรเสริญคุณของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร กล่าวคำอธิษฐานจิตประจำวัน ช่วงท้ายร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมคุณยายทำความสะอาดเสนาสนะ เป็นเสมือนเจ้าของบ้านเจ้าของวัด ไม่ว่าอุปสรรคเรื่องของเวลาดินฟ้าอากาศการงานแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถทำลายความศรัทธาของสาธุชนผู้มีบุญนะครับ ยอดกัลยาณมิตรชาววัดภาวนาเกาลูนได้เลย
อืม
นะครับ ทุกท่านก็ตั้งใจมาสั่งสมบุญ เพราะว่าบุญนั้นอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทุกประการของชีวิต
ค่ะ
นะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น เป็นกิจกรรมงานบุญดีๆนะครับ ที่รายการเส้นทางบุญในช่วงของหน้าต่างบ้านหน้าต่างบุญนำมาฝากให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญ
ค่ะ
มีส่วนแห่งบุญนะครับ เป็นหนึ่งในบุญญกิริยาวัตถุ10ประการ
ค่ะ
ในข้อของปัตตานุโมทนาใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากจะเป็นต้นบุญต้นแบบแบบนี้ อยากจะส่งกำลังใจให้การกับการสร้างบารมี
อืม ค่ะ
อยากจะส่งภาพดีๆ มาให้อนุโมทนาก็ส่งมาได้ทางช่องทางอีเมล address ที่ bunwennews@gmail.com นะครับ